สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับครัวยายพูน มื้อนี้ยายพูนอีมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินเด้อ อีมาตำน้ำพริกขี้กา แล้วก็ทอดปลานิลแดดเดียว ก็มีผักสดไว้กินนำ เดี๋ยววิธีทำไปเบิ่งกันเด้อ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เด้อ ไปเบิ่งกัน เพื่อนๆ ยายลำพูนนี่ให้เบิ่งเด้อ มีหอมแดง มีกระเทียม แล้วก็มีพริกสด เม็ดมันใหญ่ ยายลำพูนก็เลยหั่นให้มันสั้นๆ เดี๋ยวไปคั่วนะ แล้วก็มีชูรส น้ำปลา บักนาว แล้วก็มีแตงกวากับผักกาดขาว แล้วก็ปลาแดดเดียวที่เอาไปทอด เอาพี่น้อง นี่ยายลำพูนก็อีมาคั่วหอมกับกระเทียมกับพริกสดกันเด้อ เดี๋ยวเอาใส่กระทะลงไปเลย คั่วพร้อมกันไปเลยทีเดียว เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน คั่ว พี่น้อง เดี๋ยวคั่วหอมกระเทียมกับพริกก่อน ให้สุกก่อน แล้วเราค่อยเอาไปตำ คั่วให้หอมได้แบบว่าพอประมาณแล้ว คั่วมาสักพักนึงก็พอแล้ว ส่ำนี้ก็พอแล้ว ใส่ครกแล้วก็ตำ ตำให้ละเอียด เห็นไหมพี่น้อง ตั้งกล้องไว้ <laughs> เพื่อนๆ ทุกคน ยายลำพูนก็ตำมาสักพักหนึ่งแล้วก็พอแล้ว ส่ำนี้ก็เอาละ ทีนี้เราก็ปรุงรสเลย เอาน้ำต้มสุกใส่ไปจักหน่อยหนึ่งเด้อ น้ำต้มสุกใส่ไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ชูรส ใส่ชูรสเลย ชูรส มักหลายก็ใส่หลายเด้อ มักน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็มีน้ำปลา น้ำปลาใส่ไปเลย แล้วก็บีบบักนาวใส่จักสองเปียงน้อยๆ ก็พอ ใส่หลายมันส้ม นี่ก็พอพี่น้อง นี่ยายลำพูนตักใส่ถ้วยเลย ตักใส่ถ้วยสู่พี่สู่น้องกิน สู่เพื่อนๆ กินเด้อ เดี๋ยวมากินนำกันเด้อ นี่น้ำพริกกา พี่น้อง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วนี่ อีมาทอดปลาแดดเดียวเด้อ ตั้งน้ำมันไว้แล้ว น้ำมันก็ฮ้อนดีแล้ว เอาปลาลงไปให้ ทอดจักสองโต กลับด้าน กลับด้าน กลับด้านอีกข้างหนึ่ง อย่างดีแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้กินแล้ว มันก็ได้กินแล้ว ให้มันเหลืองเล็กน้อยมันก็ได้กินแล้ว มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ยายลำพูนก็ทอดปลาเสร็จละ เหลืองน่ากิน นี่ก็น้ำพริกเผาแล้วก็ผัก คลิปนี้ก็ยายลำพูนเอาไว้ส่ำนี้กันเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าอีถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อ